อืม อืม ดู น้ำออกบ่อโคตรบอบอบเอาเนี่ยเด็กเขาจะลงอ่ะ อ้าว ดูไอ้ยาจะลงไปขี่ใบบัว เหมียวถ่ายวิดีโอให้หน่อยเนี่ยเอา อันนี้ จับอันนี้ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะไปยืนแอคแป๊บหนึ่ง ถ่ายมา
ลงลงนี้ สวยมากเลยสวยมาก
ลงได้จริงเหรอเนี่ย ฮะเดี๋ยวลงไม่ได้จริงบอก
ให้หน่อย
มันมีตรงนู้นอย่าไปลงนะทำใบขาดเขาเก็บเงินเด้
ดอกบัวก็มี ย่า ตอนนั้นก็มีใบใบใบปลอมบอก
เขาเก็บเงินเด้
ก็บอกห้ามทำชำรุดว่าซั่นเด็
สวยมากเลย
ทำได้แต่ใช่ชำรุด
โอ้ปลูกกี่ปีเนี่ย ดูที่ดูดอกบัว นะ จะถ่ายเองใช่ไหม
มาทางนี้
โอ้เป็นดอกหลายเนาะ เสียงโทรศัพท์ผู้ใดดัง เพื่อนๆชมนะก็ดอกเขานะ
ใบบัวหนาม
อืม อะไรนะ
ใบบัวเป็นหนาม
อ๋ออยู่นี่ร่มแล้ว
ดอกก็สวยเนาะ แต่ว่าใบกับดอกไม่ไม่นั่นกันเลยอ่ะ
แล้วเอาขาไปเหยียบนู้น สวยไหมเพื่อนๆว่า
นั่นไงใบปลอมนั่นลงตรงนั้นน่ะ ลงตรงนั้นน่ะ
เออเนี่ยไปลงเออเนี่ยมันลงได้ลงได้ไปไปถ่ายรูปไป
เย้
โอ้โหสวยมากเลย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ต่อไปเราก็จะเข้าโหมดการถ่ายรูป
เมื่อวานเพิ่ง เมื่อวานเพิ่งเลี้ยงชิโร่ไป เลี้ยงพิซซ่าชิโร่ไป
เนี่ย นี่ลงได้แล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปข้างหน้า
ดูดูลงได้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมลงได้นะใบน่ะเออ
กระโดดก็ได้
ขี่
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
กระโดดก็ได้นะ
อ่าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งกล้องก่อนเดี๋ยว
กระโดดได้กระโดดได้